สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับพี่หมอ Doctor Car เหมือนเดิมครับทุกวันพฤหัสสี่ทุ่มสี่สิบห้าท่านก็จะได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์แน่นอนครับพี่หมอเป็นช่างซ่อมรถมาสามสิบกว่าปีครับออกมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์ครับสโลแกนก็ยังเหมือนเดิมครับไม่ต้องกลัวถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋นช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณเราต้องช่วยกันปิดอู่ไปครับนะครับช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณตอนนี้แทบจะไม่มีแล้วนะครับนะครับในเรื่องของช่างไม่มีจรรยาบรรณนั้นก็คือเอารถเข้าไปซ่อมมันลื้อเลยครับมันแกะออกและก็บังคับมัดมือชกในการซ่อมและก็จ่ายค่าอะไหล่เต็มๆนะครับโดยที่ไม่มีการเสนอราคาก่อนซ่อมนะครับอาการเป็นอย่างไรก็อธิบายไม่ได้นะครับนี่คือการมัดมือชกเราต้องช่วยกันนะครับให้เขามีการเสนอราคาก่อนซ่อมต้องบอกก่อนเลยครับเวลารถเข้าไปซ่อมต้องบอกว่าให้เสนอราคาก่อนซ่อมอะไรแท้อะไรเทียบนะครับหรืออะไรเชียงกงนะครับราคาเท่าไหร่มีรับประกันไหมตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆครับในเรื่องของอะไหล่ทุกชนิดนะฮะหรือว่าจะเป็นอะไหล่เชียงกงจะต้องมีรับประกันจะรับประกันมากหรือรับประกันน้อยอยู่ที่การตกลงกันครับเอาละครับวันนี้ครับเป็นคำถามที่ทางบ้านถามมาเยอะมากๆครับนะครับตรงนี้ในเรื่องของตัวหัวเชื้อน้ำมันดีเซลที่ใส่เข้าไปในถังและก็ตัวน้ำยาล้างหัวฉีดดีเซลที่ใส่เข้าไปในถังจะมีคุณภาพหรือไม่ได้คุณภาพอย่างไรในเบรกหน้านั้นพี่หมอมีทำคลิปไว้ให้ท่านดูแบบชัดเจนครับพบกันเบรกหน้าครับ แล้วครับในช่วงที่สองของรายการที่พี่หมอบอกไว้เมื่อต้นรายการว่าเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปที่พี่หมอทำให้ดูครับและท่านพิจารณากันดูนะครับว่าควรที่จะซื้อมาใส่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนั้นต้องบอกว่าเติมเข้าไปจะได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์อย่างไรไปครับไปดูคลิปที่พี่หมอทำไว้ให้ชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ถ้าเราใส่น้ำยาล้างหัวฉีดดีเซล จะมีปัญหากับเครื่องไหมครับ
เอาละครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ถามกันมาเยอะมากทั้งใน YouTube Doctor Car Channel แล้วก็ใน Facebook Doctor Car ใน TikTok Doctor Car แล้วก็ทางวิทยุคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ด้วยแฟนรายการถามมาเยอะมากนะครับว่าพี่หมอครับเอาหัวเชื้อน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลใส่ลงไปในถังเนี่ยครับจะมีประโยชน์อะไรบ้างครับจะมีผลเสียอะไรบ้างครับ มาเดี๋ยวจะมาขยายความให้ฟังครับนะฮะถังน้ำมันนี้แล้วแต่วิศวกรดีไซน์ออกมาว่าเครื่องยนต์นั้นเป็นเครื่องยนต์กี่ซีซีครับถ้าเป็นรถอีโคคาร์รถเล็กๆนะครับน้ำมันก็อาจจะอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบ ลิตรรถที่เป็นรถซีดานรถขนาดใหญ่รถเก๋งนะครับก็จะจุได้ประมาณเป็นร้อยลิตรเหมือนกันนะครับหรืออย่างน้อยๆ เจ็ดถึงแปดสิบ ลิตรหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อนั้นการออกแบบของถังน้ำมันจะแตกต่างกันไปนะครับแต่รถรุ่นใหม่ๆปี สองพัน ขึ้นมาก็จะเป็นถังแบบโพลิเมอร์นะครับหรือ เอ บี เอส หรือว่าเป็นพลาสติกที่ป้องกันการกัดกร่อนมีน้ำหนักเบานี่คือถังน้ำมันนะฮะบางยี่ห้อก็ยังเป็นเหล็กอยู่แต่เป็นเหล็กแบบนิกเกิลนะครับหรือว่าเป็นเหล็กที่ไม่ขึ้นสนิมนะครับในนี้ก็จะมีน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ประมาณเจ็ดสิบลิตรแล้วกันอยู่ข้างในนะครับก็เต็มในถังเลยแล้ว หัวเชื้อ หัวเชื้อน้ำมันเชื้อเพลิงเห็นไหมฮะ มีอยู่แค่นี้เองครับ มีอยู่แค่กระป๋องหนึ่งกระป๋องเล็กๆเองฮะแค่นี้เองครับนะฮะแล้วแถมไม่เต็มอีกนะครับก็อาจจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้กับน้ำมันเชื้อเพลิง ที่มีอยู่ประมาณเจ็ดสิบลิตรถามท่านผู้ชมว่า มันจะผสมได้ทั้งเจ็ดสิบลิตรไหมในนี้ นะครับในหัวเชื้อนี้จะผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงที่อยู่ในถังได้ถึงเจ็ดสิบลิตรไหม พี่หมอบอกได้เลยครับว่ายังไงก็ไม่เป็นเนื้อเดียวกันและแถม หัวเชื้อน้ำมันเชื้อเพลิงนั้น จมหรือลอย นะฮะหนักหรือเบาอาจจะลอยอยู่เหนือน้ำมันเชื้อเพลิงก็ได้อาจจะจมอยู่ที่ใต้ ถังน้ำมันก็ได้นะครับตรงนี้นี่แหละครับคือเอาแค่คร่าวๆก่อนนะฮะอันนี้คือใส่ไปแล้วแล้วอย่างไรก็ไม่เป็นเนื้อเดียวกับน้ำมันเจ็ดสิบลิตรแน่นอน นะครับตรงนี้อ่ะมาดูต่อครับ กับเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์แบบสี่สูบ นี่นะฮะเป็นเครื่องยนต์แบบสี่สูบนะฮะก็จะมีรูนะฮะรู ไอ ดี อยู่สี่รูนะครับก็จะมีรู ไอ ดี อยู่สี่รูนี่คือแบบสี่สูบนะครับทั่วๆไปหัวฉีดนะครับหัวฉีดที่เข้าไปเนี่ยนะครับหัวฉีดที่เข้าไปห้องเผาไหม้แต่ละหัวแต่ละหัวนะครับ ถ้าน้ำมัน อยู่ในนี้เจ็ดสิบลิตร กับตัว หัวเชื้อน้ำมันเชื้อเพลิง ที่มีอยู่หนึ่งกระป๋องเล็กๆมันจะฉีดเข้าไปที่หัวฉีดแต่ละหัวได้ทีหนึ่งสี่หัวเลยเหรอครับ เป็นไปไม่ได้ฮะช่วงจังหวะที่ปั๊มติ๊กมันดูดน้ำมันเชื้อเพลิงมาจ่ายเข้าที่ตัวหัวฉีดมันก็อาจจะเข้าแค่หัวสองหัว ไม่เข้าทั้งสี่หัวแน่นอนครับนะฮะนี่คือสี่สูบครับ อ่ะต่อมา มาดูครับและถ้าเป็นหกสูบแล้วครับกับถังเท่าเดิมนะฮะ เป็นหกสูบนี่นะฮะรูหัวฉีดก็จะมีอยู่หกหัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ครับหรือว่าท่อ ไอ ดี มีอยู่หกท่อนะครับ หัวฉีดนั้นจะต้องมีการฉีด น้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปที่ห้องเผาไหม้นะครับหรือหัวลูกสูบนั่นแหละครับนะครับหกหัวและถามว่า หัวฉีดนะครับจะดูดหัวเชื้อเข้าไปทั้งหกหัวเหรอยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยครับนี่ครับ คือเครื่องยนต์ยิ่งใหญ่ ยิ่งหมดสิทธิ์เลยครับที่จะเข้าไปเยอะๆอ่ะมาต่อครับมาต่อแปดสูบเป็นเครื่อง วี แปด ครับ นะฮะ ก็จะมีท่อ ไอ ดี อยู่ แปดท่อนะครับหัวฉีดก็จะมีอยู่แปดหัว นี่ฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหัวเห็นไหมฮะ นี่แหละครับ ยิ่งหมดสิทธิ์เลยครับกับหัวเชื้อน้ำมันเครื่องมีแค่นี้เองครับ นะครับ นี่คือสิ่งที่พี่หมอ เอามาให้เห็นเลยครับว่าการที่จะเติมหัวเชื้อ นั้นเป็นหัวเชื้อน้ำมันเชื้อเพลิงที่ ไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมายเลยนะฮะถามว่าได้ประโยชน์ไหมได้บ้างนะฮะได้บ้างกับการที่ไปเผาไหม้เขม่าแต่ทั้งนี้และทั้งนั้น หัวเชื้อน้ำมันเครื่องที่ขายกันอยู่ข้างถนน อันนั้นไม่รู้ว่าของปลอมหรือเปล่าถ้าของปลอมมีผลกับหัวฉีดมีผลกับท่อน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะท่อน้ำมันเชื้อเพลิงก็คือท่อเบนซินท่อดีเซลก็มีผลมาก นะครับกับตรงนี้ที่ กัด และทำให้ท่อยางเปื่อยหัวฉีดนะครับฉีด ไม่เป็นฝอยละอองเป็นแตงเมหนืดถ้าเป็นหัวเชื้อที่มาจากศูนย์บริการของค่ายรถแต่ละค่ายอันนั้นวิศวกรเขามีการคำนวณมาเรียบร้อยแล้วอาจจะได้ประโยชน์บ้างแต่ก็คงจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับเรื่องของการที่ท่านจะไปเติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นเกรดดีๆบ้าง นะครับถ้าเป็นดีเซลก็ขอให้ใช้พรีเมียมบ้างถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับก็ขอให้ใช้ออกเทนที่แรงๆบ้างนะครับเช่น เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า หรือว่าเป็นซุปเปอร์ เก้าสิบห้า ป้ายเหลืองๆเติมบ้างครับนานๆเติมสักทีหนึ่ง สามเดือนหนึ่งถังสี่เดือนหนึ่งถังหรือว่าตอนนี้น้ำมันแพงมากๆแพงมากๆแพงมากๆก็เอาสักพันบาทก็พอแล้วครับใช้น้ำมันให้ไฟโชว์หน้าปัดเลยครับใช้น้ำมันเชื้อเพลิงให้ไฟโชว์หน้าปัดเลยแล้วก็เติมน้ำมันที่เป็นเกรดแพงๆไปสัก หนึ่งพัน บาทพอแล้วครับตรงนั้นวิ่งด้วยความเร็วที่ไม่เกินกฎหมายกำหนดนี่แหละครับคือสิ่งที่ท่านจะได้ประโยชน์เต็มๆฉีดเข้าไปสี่หัวหกหัวแปดหัว ฉีดแน่นอนครับได้เผาไหม้เหมือนกันหมดเขม่านั้นจะเผาไหม้ออกถ้อยเสียไปนะครับแล้วก็แคตตาลิติกก็จะไม่ตันและที่เป็นดีเซลถ้ามีเติมพรีเมียมบ้าง อี จี อาร์ ก็จะไม่ตันด้วย นี่ครับ น้ำมัน ของแท้ๆนะฮะน้ำมันแท้ๆเลยครับน้ำมันเชื้อเพลิงฮะหัวเชื้อน้ำมันเชื้อเพลิงครับที่เติมลงในถังนะฮะอันนี้เติมลงในถังนะครับไม่ใช่เติมลงไปที่ในเครื่องยนต์นะครับนี่นะครับก็จะมีดีเซลนะครับจะมีดีเซล นะครับจะมีดีเซลตัวนี้ก็คือน้ำมันโซล่านั่นแหละครับกับตัว G G ก็แก๊สโซลีนครับนะครับแก๊สโซลีนมาเดี๋ยวลองมาใส่กันนี่นะฮะเปิดให้เห็นเห็นเลยครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็น ตัวน้ำมันเบนซิน นะครับนี่ใช้หัวเชื้อเบนซินนะฮะตัว G นะครับตัว G อ่ะมาแกะกันเลยครับมาแกะกันเลย ดูนะฮะนี่พี่หมอยังไม่ได้แกะนะครับดูข้างใน ว่าเป็นยังไงเพราะว่าพี่หมอ ไม่เคยใช้เลยครับกับตัวนี้นะครับ ดึงนะฮะดึงให้เห็นเลย นี่นะครับเห็นไหมฮะ ใสแจ๋วเหมือนแอลกอฮอล์เลยอ่ะเดี๋ยวจะลองใส่เข้าไปดูนะฮะ ดูนะครับปฏิกิริยาจะเป็นยังไง ปื๊ด นี่นะฮะอันนี้เอาออกมาแค่ไม่กี่ลิตรนะครับที่จริงแล้วน้ำมันมีอยู่ในถังประมาณเจ็ดสิบลิตรนะฮะเจ็ดสิบลิตร นี่นะครับ กระป๋องนี้มีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เต็มนะฮะ ท่านผู้ชมเข้ามาดูครับ น่าจะเป็นประกายเงาเงาน่าจะลอยครับตรงนี้เนี่ยฮะลองเป็นเป็นฝ้าฝ้าเงาเงาอยู่อาจจะมองยากนิดครับท่านผู้ชมครับนะฮะแต่ปั๊มติ๊กหรือว่าปั๊มที่ดูดน้ำมันเชื้อเพลิงไปยังเครื่องยนต์นั้นเขาจะอยู่จุดต่ำสุดนะฮะถ้าเกิดว่าตัวน้ำมันเชื้อเพลิงที่อยู่เหนือนะฮะเหนือถังน้ำมันขึ้นมาหรือสูงสุดนั่นแหละครับตัวปั๊มติ๊กยังไม่ดูดนะฮะยังไม่ดูดจะดูดตอนที่ว่า ใกล้น้ำมันหมด นี่แหละครับคือสิ่งที่พี่หมอให้ท่านผู้ชมนั้นไปตัดสินใจเอาเองครับว่าจะใช้หัวเชื้อหรือไม่ใช้หัวเชื้อ นะฮะตรงนี้และใช้ก็ต้องบอกว่าใช้ของศูนย์บริการของค่ายรถแต่ละค่ายจะดีที่สุด นั่นคือมาตรฐานของค่ายรถเขาแต่ถ้าเป็นปั๊มก็โอเคก็ถือว่ามีวิศวกรที่มาตรฐานนะครับก็ใช้ได้ จะได้ประโยชน์มากหรือน้อยพี่หมอว่าได้ประโยชน์ไม่มากไปเติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นน้ำมันเกรดดีๆบ้าง นะครับไม่ต้องเติมตลอดเติมบ้างแค่นั้นเองครับ น้ำมันเชื้อเพลิงที่อยู่ในถังนี่แหละครับ นะฮะอยู่ในถังนี่แหละครับเปรียบเสมือนอาหารของเครื่องยนต์ครับคนเราถ้ากินข้าวกินอาหารดีๆนะครับกินกับข้าวดีๆ ก็จะได้ประโยชน์กับร่างกาย ถ้าเกิดว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเติมน้ำมันที่ไม่ดีตลอดเติมน้ำมันที่เกรดคุณภาพไม่ได้มาตรฐานเขาก็เหมือนคนเรานี่แหละครับมีโอกาสที่จะเข้าโรงพยาบาลเสียเงินค่ารักษาตัวได้แน่นอนครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับได้เห็นคลิปที่พี่หมอทำไว้ให้เห็นเห็นแล้วครับนะครับตรงนี้ก็พิจารณากันเอาเองครับว่าได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์แต่ถ้าเป็นพี่หมอเองพี่หมอคงไม่เติมแล้วครับใช้น้ำมันดีเซลที่เป็นเกรดแพงๆบ้างเติมเข้าไปในถังน้ำมันดีเซลนะครับตรงนี้ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงให้ไฟโชว์หน้าปัดเลยครับว่าน้ำมันจะหมดนะครับและก็ไปเติมน้ำมันดีเซลเกรดพรีเมียมที่เป็นแพงๆนะครับเติมสักพันบาทพอครับไม่ต้องเยอะนะฮะและก็เหยียบด้วยความเร็วอย่าเกินกฎหมายกำหนดแค่นั้นเองครับจะล้างหัวฉีดทั้งสี่หัวบางรุ่นบางยี่ห้อเป็นรถยุโรปมีห้าสูบนะครับก็จะมีห้าหัวก็จะเข้าไปล้างหัวฉีดพร้อมๆกันทั้งหมดเลยไม่ต้องเติมบ่อยไม่ต้องเติมประจำแค่ สองถึงสาม เดือนเติมสักหนึ่งครั้งก็พอแล้วครับตรงนี้ก็จะช่วยได้พี่หมอสรุปให้เลยดีกว่าครับสุดท้ายแล้วแต่ท่านเลยครับนะครับว่าจะเติมหรือไม่เติมหัวเชื้อที่เป็นหัวเชื้อน้ำมันดีเซลหรือว่าน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับพิจารณากันเอาเองแต่ช่างอย่างพี่หมอไม่เติมแน่นอนครับในเบรกหน้าครับก็ยังมีคำถามที่อยู่ในเพจ Facebook ใน TikTok Doctor Car เยอะแยะเลยครับนะครับพี่หมอจะมาทยอยทยอยตอบให้ในเบรกหน้านั้นต้องบอกว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆครับพบกันเบรกหน้าครับ เอาละครับในช่วงนี้คำถามจากทางบ้านก็เดือดร้อนกันครับในเรื่องของรถยนต์ครับไม่น่าเชื่อเลยครับในเรื่องของการที่ท่านถูกรถชนท้ายพอซ่อมเสร็จออกมาแล้วเอามาวิ่งเจ้าของรถบอกว่ากินน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม เออแปลกดีนะฮะตรงนี้มาเลยครับคำถามจากทางบ้านที่ถามพี่หมอ Doctor Car มาใน TikTok Doctor Car ครับ
Mazda สอง ดีเซล ปี สองพันสิบเก้า หลังจากโดนชนท้ายและซ่อมเสร็จ รถของผมกินน้ำมันมากกว่าปกติเยอะมากๆครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว เปลี่ยนกรองโซล่า กรองอากาศ และกรองแอร์ เติมน้ำมันดีเซลเกรดพรีเมียม แต่ยังกินน้ำมันกว่าปกติเยอะมากๆครับ รถของผมเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น กิโลเมตรครับ
อืม เก้าหมื่น กิโลเมตรเองนะครับต้องบอกว่าวิ่งน้อยมากเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง Skyactiv ของตัว Mazda นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่จริงแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับกับการที่ถูกชนท้ายนะครับแต่ว่าคุณจรนั้นเอาไปใช้งานหลังจากซ่อมเสร็จแล้วบอกว่าบริโภคหรือกินน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นโอ้โหคำนวณตึ๊ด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 คำนวณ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 วิเคราะห์ด้วยประสบการณ์ของช่างนะฮะตรงนี้ หนึ่ง อาจจะซ่อมนานนะครับตรงนี้นะฮะรถอาจจะซ่อมนานจอดเอาไว้นานในเรื่องของตัวยางรถยนต์นั้นอาจจะมีการแบนนะครับหรือว่าลมนั้นอาจจะมีการซึมถ้าจอดไว้ถูกชนท้ายชนตูดน่าจะมีไม่ต่ำกว่า สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันแล้วแต่ถ้ามีอินชัวรันหรือประกันภัยจัดอะไรอีกครับนะครับว่าจัดนานแค่ไหนอาจจะเป็นเดือนก็ได้อันนี้คือ พี่หมอวิเคราะห์นะครับเรื่องของยางรถยนต์ลมในลมยางอาจจะไม่ได้ตามสเปคนี่แหละครับอันนี้คืออันดับแรกนะครับอันดับที่สองที่กินน้ำมันเชื้อเพลิงก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับกับเรื่องของการถูกชนท้ายถูกชนท้ายตูม นะฮะท่อไอเสีย อาจจะบี้หรืองอนะครับหรือว่าไส้ในของหม้อพักท่อไอเสียอาจจะแตกก็ได้นึกตามภาพพี่หมอนะฮะก็คือการชนท้ายก็จะมีตัวไอเสีย ที่จะเป็นท่อยื่นออกมานะครับถูกชนท้ายตูมเข้าไปปุ๊บเนี่ยต้องมีการย่นนะครับหรืองอถูกชนแบบรุนแรงสั่นสะเทือนบั้นท้ายยุบนะครับแสดงว่าไส้ในของหม้อพักท่อไอเสียลูกปลาย นะครับอาจจะมีการ แตกหรือหลุดหรือบี้นะครับทำให้เอ็กซอร์สในการระบายไอเสียออกไปไม่ดีทำให้อั้นนั่นแหละครับก็เลยทำให้กินน้ำมันเชื้อเพลิงหรือมีโอกาสหนักมากกว่านั้นถ้ามีการกระแทกลงไปแบบรุนแรงนะครับที่ท้ายรถโดนท่อไอเสียด้วย Catalytic Converter อาจจะแตก นะครับเพราะว่า Catalytic Converter นั้นข้างในนั้นเป็นเซรามิกเป็นกระเบื้อง อาจจะแตกก็ได้ทำให้ ตันนะครับหรือว่าระบายไอเสียออกได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วย นี่แหละครับแค่คร่าวๆประมาณนี้นะฮะต้องลองไปเช็คท่อไอเสียนะครับไปเช็คลมยางนะฮะและก็ในเรื่องของการโปรแกรมนะครับควรไปโปรแกรมใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ของ Mazda สอง ตัวเครื่อง Skyactiv ของดีเซลนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับจะต้องมีคอมพิวเตอร์บางทีช่างเขาอาจจะถอดขั้วแบตออกข้อมูลอาจจะหายหมดก็ได้ นี่แหละครับคือการที่ท่านจะต้องไปโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับปีปัจจุบันนี้และก็ในเรื่องของท่อไอเสียไปตรวจเช็คให้พี่หมอหน่อยนะครับอันที่สามก็คือลมยาง เครื่องยนต์ไม่มีปัญหาแน่นอนครับตรงครับตรงนี้ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาไฟจะโชว์ engine ขึ้นที่หน้าปัดเป็นรูปสีเหลืองๆหรือว่าเป็นรูปไฟเครื่องยนต์โชว์นี่แหละครับท่านเอาไปใช้ได้เลยนะครับนะครับท่านที่ชมอยู่นะครับกับรถยี่ห้ออื่นก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันครับถ้ารถท่านจอดไว้นานๆนะครับก็มีโอกาสหรือว่าถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกครั้งกับรถปี สองพันสิบห้า ขึ้นมาควรที่จะไปโปรแกรมนะครับใช้คอมพิวเตอร์โปรแกรมอัปเดตซอฟต์แวร์ของกล่องเครื่องยนต์อีกทีนึงครับจะทำให้เกียร์นะครับนิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์กับเกียร์นั้น จะทำงานร่วมกันครับนะครับในการโปรแกรมซอฟต์แวร์กับเครื่องยนต์ที่เป็นปี สองพันสิบห้า รุ่นใหม่ๆนั้นต้องโปรแกรมเลยครับนะครับเอาละครับก็ต้องบอกว่าท่านได้ประโยชน์ไปแน่นอนนะครับท่านที่มีคำถามก็ฝากเอาไว้ได้เลยครับใน YouTube Doctor Car Channel ใน TikTok Doctor Car ใน Facebook Doctor Car ใน Instagram Doctor Car สองสาม ครับเอาละครับที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Doctor Car ครับขอบคุณ เอฟ บี แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศครับขอบคุณบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยเป็นบริษัทของคนไทยแท้ๆครับตอนนี้สามบวกสุด work กับสองบวกสุด work นั้นมีผู้ใช้บริการเยอะมากๆครับขอบคุณเซโอครับ เอส ที Auto Part อะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มีมากกว่าหมื่นชิ้นแล้วครับตัวแทนจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์ครับขอบคุณ แอร์สตรีม Eco House ครับอิสระของนักท่องเที่ยวครับขอบคุณบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับซ่อมเบนซ์ที่ไหนไม่จบมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ได้เลยครับอยู่สุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดปากซอยแบริ่งหกสิบแปดครับขอบคุณน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม ครับพลังแรงแซงทุกการหล่อลื่นครับเป็นน้ำมันเครื่องของพี่หมอ Doctor Car เองครับที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของอเมริกาเลยครับตอนนี้ใส่กับรถเบนซ์ทุกคันที่บริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับรถเบนซ์ใช้ได้รถยี่ห้ออื่นใช้ได้สบายเลยครับขอบคุณสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม นะครับถ้าท่านจะติดตามพี่หมอครับไม่ยากเลยครับพี่หมอจะมีไลฟ์สดทุกวันพฤหัสเวลา สองทุ่มครับทาง Facebook Doctor Car ทาง YouTube Doctor Car Channel ทาง TikTok Doctor Car ขอบอกครับทาง TikTok Doctor Car นี่มีผู้เข้ามาชมในบางคลิปเป็นล้านเลยนะครับนะครับคอยติดตามครับใน TikTok Doctor Car ครับนะครับแล้วก็ใน Instagram Doctor Car สองสาม ครับยังมีทางวิทยุคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ทุกวันเสาร์ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงเช้านะครับเอาละครับวันนี้พี่หมอ Doctor Car และทีมงานขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆขอให้ทุกท่านรถไม่พังไม่เสียนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ